เอาเดินลงไปแต่ผู้ใหญ่เลยครับเดินลงไปแต่ผู้ใหญ่เลย
จัดแท้มาตรงเลย
น้องวิบน้องวิบร้องเพลงนี่น้องวิบ มารำร้องเพลงลำดับอะไรรำเฮ ถึงลาสนุกสนุกนานายาวย้อนวิญญา รมละถึงข่าวดาวพัดตกละร่มน้ำร่มตกละสนุกไปรบโยต่างโลกจบความรักทุกคนละสมัครปากไม่ดีรำวงวันนี้และทุกทีรื่นรมเต่งป้าเต่งป้าเต่งป้าเรามาถึงใจหรือไทยรื่นรมรักที่ชมและอารมณ์สุข เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้เชื่อเชื่อ เฮ้ เชื่อเชื่อ มารำร้องเพลงลำนำอะไรรำเมียถึงตาสนุกสนุกนานายาวย้อนวิญญา รมละถึงข่าวดาวพัดตกละร่มน้ำร่มตกละสนุกไปรบมาโยต่างโลกสุขรวมรักทุกคนละสมัครปักไมตรีรำวงวันนี้และทุกขีรื่นรมเต่งป้าเต่งป้าเต่งป้าเราบาดใจหรือไทยรื่นรมรักที่ชมละอารมณ์สุข เชื่อเฮ้เฮ้ เชื่อเชื่อ เฮ้เฮ้เฮ้ เชื่อ ใจเออใจเรามันเป็นอะไรละจึงเสียวแผลเหมือนควาเล แวบๆอยู่ในสวง ลับตาของพี่ก็ว่าน้องมีใจอื่นควงตัวพี่ไม่ห่วงแต่ว่าหัวใจมันเสียว เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้เชื่อเชื่อ เฮ้ อ้าวสาวสาวตั้งหลายล้านต้องการละคนเดียวหรือผู้หญิงแล้วก็มีเยอะแล้วมาแย่งก็ผมมาคนเดียวผมรักผมต้องห่วงใครควงแล้วผมต้องคิด ผมรักยิ่งชีวิตไม่ได้คิดชวนใครเข้าเกี่ยวใจน้องก็สำคัญละดูหรือนั่นละเป็นสีเขียวคิดไปใจพี่เดียวมันมีเข็มเสียบอยู่ในตัว เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้เชื่อเชื่อ เฮ้ สาวสาวตั้งหลายล้านต้องการละคนเดียวหรือ ผู้หญิงแล้วก็มีเยอะแล้วมายังก็ผมคนเดียวผมรักผมต้องห่วงใครควงแล้วผมต้องคิดนะผมรักยิ่งชีวิตไม่ได้คิดชวนใครเข้าเกี่ยวใจน้องก็สำคัญละดูหรือนั่นละเป็นสีเขียวคิดไปใจพี่เดียวมันมีแค่เสียบอยู่ใน ตัว เชื่อ เฮ้เฮ้ ชาชา เฮ้ ภูเขาและจะกันกว่านาแดดกลาจะร้อนเพียงไรพี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นไปพี่จะไปหานางทะเลไกลๆสุดตา สุดฟ้าพี่ก็อย่าหวังเจอนานและน้องใจอย่าทาง รักนางพี่หวังของน้องลองนับอากาเนสุดาหนทางและบ้านพี่บ้านหล่อนนั่งรถและนั่งเรือหลายตอนไม่รักหล่อนและจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟังรักนางเสียจนหมดใจพี่โทรละมาลำพี่ไว้ไปจนได้เพราะใจรักนางไปจนได้เพราะใจรักนางชะชะ เฮ้ เฮ้เฮ้ ชะ
ครับตอนนี้นะครับท่านพระครูวิทิตปุญญากรนะครับ ท่านประธานในพิธีไหว้สงฆ์นะครับท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านอยากจะให้คณะกลองยาวของเรานะครับไปต่างหน้าพิธีนะครับแล้วก็ให้พวกเราได้สนุกกันนะครับวันนี้มีนักเรียนของฐานติดตามฐานมาด้วยนะครับ มารวมทำบุญนะครับเดี๋ยวจะให้คณะกลองยาวนะครับได้ถอยหลังไปที่บริเวณพิธีนะครับ เพื่อที่จะให้คณะที่มานะครับได้รวมสนุกกันด้วยนะครับครับก็เชิญครับเชิญท่านได้สนุกกันต่อนะครับในช่วงก่อนที่จะเข้าพิธีนะครับเชิญครับ
ก็เชิญกับนะ